กับวันอาทิตย์เนี่ยวันขอโทษค่ะวันจันทร์กับวันศุกร์คนจะแห่กันมาเยอะมากนะคะ สังเกตฝั่งซ้ายมือของทุกท่านเห็นตึกไหมคะ ตึกฮ่องกงพี่ติ๊กเขาเคยบอกแล้วเนาะแปลว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหม
ตายห่า
ใช่ คนฮ่องกงเขาอยู่กันแบบตายห่าตายโหง นะคะ ก็จะอยู่กันเป็นตึกๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย คนที่นี่เขาขายกันเป็นตารางฟุตนะคะ เป็นตารางฟุต อย่างสมมุติว่าถ้าคิดเป็นตารางเมตรเนี่ยก็อย่างสมมติ 24 หรือ 25 ตารางเมตรเนี่ย ถ้าคิดเป็นเงินไทยคิดเป็นเงินเหรียญที่นี่ก็ตกประมาณ 6-7 ล้านเหรียญ มาที่นี่เราต้องคิดเป็นเหรียญนะ ห้ามคิดเป็นบาท เพราะเราอยู่ที่นี่ก็ต้องใช้เงินที่นี่ เพราะฉะนั้นค่าครองชีพที่นี่ก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ แล้วก็ตึกที่นี่เนี่ย ถ้าหากว่าเราวันนี้ตอนเช้ามาสังเกตเห็นไหมตรงสะพานลอย จะมีพวกเพราะว่าจะเห็นคนที่อยู่ตรงสะพานลอยเยอะมากเห็นไหมคะ อันนั้นก็จะเป็นพวกคนฟิลิปปินส์คนอินโดนะคะ ก็คือเป็นพวกแม่บ้านหรือคนแรงงานนะ เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เขาก็จะหยุดวันหยุดของเขาเขาก็จะมาอยู่ตรงข้างๆสะพานลอย ถ้าหากว่าใครสังเกตจะเห็นว่าบ้างเขาก็มานั่งกินกันมานั่งคุยกัน บางคนก็มีเล่นไพ่กันด้วยก็มี นะมันเป็นวัฒนธรรมของคนที่นี่ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุดของเขาเขาก็จะมายืนแบบนั่งกันเป็นเรียงแนวนะคะไอ้ตรงนี้นะคะที่เขากำลังทำอยู่ อันนี้จะเป็นรถไฟฟ้านะคะ ที่เราเห็นอยู่ว่ากำลังซ่อมแซมวุ่นวายกันไปหมด ตอนนี้เขากำลังทำรถไฟฟ้าจรวด นะคะ รถไฟฟ้าจรวดเชื่อมต่อไปเมืองจีนนะคะ ต่อไปก็คงจะสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วตอนที่จากสนามบิน ถ้าหากใครมีสังเกตเห็นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าจะมีสะพาน ซึ่งสะพานเนี่ยเขากำลังเชื่อมอยู่นะคะ เมื่อก่อนเวลาเราไปมาเก๊าเราไปยังไงคะ ดูไหม เวลาไปมาเก๊าเราต้องนั่งเรือไปใช่ไหมคะ เมื่อก่อนเวลาเราไปมาเก๊าเราต้องนั่งเรือไป แต่ปัจจุบันอนาคตข้างหน้าต่อไปเราไม่ต้องนั่งเรือแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ทางรัฐบาลเกาะฮ่องกง รัฐบาลจีน แล้วก็รัฐบาลของเซินเจิ้นเขาได้ร่วมมือกัน3เมืองนะคะ สร้างสะพานขึ้นมานะคะ ต่อไปก็ไม่ต้องนั่งเรือละ ก็สามารถใช้รถไปได้เลยนะคะ ตอนนี้เกาะฮ่องกงก็จะ เหมือนกับพยายามช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับพวกองค์การการท่องเที่ยวกันอยู่นะคะ หลายท่านก็เริ่มหลับอีกแล้วนะ ข้างหลังหลับแน่นอน <laughs> ง่วงแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวพอใกล้ๆถึงสนามบินเนาะ เดี๋ยวหนิงจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงว่าเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปสนามบินเราต้องเอาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็รบกวนพาสปอร์ตยังอยู่กันใช่ไหมคะ ไม่หายเนาะโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวพักอัธยาศัย
師傅，呢個係220送機係咪？
送機150，再加個65啦。
再加65係咩嚟啊？
呢個食飯啦，等你食飯，
哦哦
收多一個單啫嘛。
哦，收埋個單。
又唔係租又唔係食。
唔係，我一定係同老闆傾啦。而家如果係有寫多咗咧，佢就係有。
係啊，你知㗎啦。嗱，155再加65，220，
嗯，
加個55，切咗個針。
學鋪就唔少咁多噶啦，送學鋪都200差，唔算加送機一落個單啫嘛。收多嘅。